เป็นไงบ้างคะ ได้เรียนรู้ถึงขั้นตอนของการเขียนไปแล้ว ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พอเข้าใจกันอยู่ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นักเรียนยังจำเรื่องของเทพรักษ์กับคนตัดไม้ได้อยู่ใช่ไหมคะ ที่คุณครูให้นักเรียนอ่านแล้วก็จับใจความสำคัญเพื่อเขียนในแผนภาพโครงเรื่อง นั่นแหละค่ะ อันนั้นเป็นการอ่านเพื่อจับใจความสำคัญแล้วมาเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ส่วนการเขียนในครั้งนี้ เราก็จะเหมือนกับการเดินทางย้อนสอน ก็คือเอาใจความสำคัญของเรื่องที่เราจะเขียน ว่าตัวละครเรื่องที่เราจะเขียนที่เราตั้งจุดประสงค์ไว้ มีใครบ้าง แล้ว คนคนนั้นหรือสิ่งนั้นหรือใครคนนั้น หรืออะไรก็ตามในเรื่องที่นักเรียนจะเขียนเขาทำอะไรนะคะ เขาทำอะไรและทำที่ไหน ทำอย่างไรบ้าง โดยทำเป็นขั้นตอน เอาแต่ประเด็นสำคัญ งงใช่ไหม ถ้างงนักเรียนลองดูแผนภาพโครงเรื่องประกอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายประกอบไปด้วยค่ะ
เป็นไงคะ คงพอจะเห็นแนวทางในการเขียนเรื่อง โดยใช้แผนภาพโครงเรื่อง หรือแผนภาพความคิดแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีความสำคัญและมีประโยชน์เพื่อจะนำไปเขียนเรื่องของเราได้อย่างไร วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทุกคนไปเจาะลึกเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะ มาดูตัวอย่างแรกเลย การเขียนแผนภาพโครงเรื่องเพื่อนำไปเขียนนิทานยังจำกันอยู่ได้ไหมเอ่ย ว่ามีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ แผนภาพโครงเรื่องจะต้องประกอบไปด้วย ชื่อของเรื่อง สถานที่ ตัวละคร และก็เหตุการณ์สำคัญ ผลของเหตุการณ์ และที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ ข้อคิดและคติสอนใจค่ะ จำกันได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าจำกันได้แล้ว คราวนี้เราก็มาลองสังเกตแผนภาพโครงเรื่องของเราว่ามีหัวข้อประเด็นไหนที่เราสามารถเพิ่มข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไป เพื่อให้เรื่องของเราน่าสนใจ น่าอ่าน และน่าติดตาม ดังตัวอย่างที่คุณครูแสดงให้ดู นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูใช้ตัวหนังสือสีม่วง เพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นข้อความที่คุณครูเพิ่มเข้าไปให้เกิดความน่าสนใจ เรื่องราวของเราจะได้มีสำนวนภาษาที่สละสลวยน่าอ่าน ลองสังเกตดูนะคะ เมื่อเราได้เพิ่มเติมรายละเอียดหรือข้อมูลไปในส่วนที่เห็นว่าสมควรแล้ว ลำดับต่อไปเราก็นำเรื่องของเรามาเขียนเรียงต่อกัน เป็นความเรียงโดยใช้คำเชื่อม เชื่อมข้อความ เชื่อมประโยคให้ดูเหมาะสมสวยงาม หรืออาจจะเพิ่มเติมสำนวนในบางจุด เพื่อให้เรื่องของเราน่าอ่านมากยิ่งขึ้นค่ะ แค่นี้เองนักเรียนก็จะได้เรื่องราว นิทานที่น่าสนใจไม่แพ้ของคุณครูเลยค่ะ มาดูตัวอย่างที่2กันค่ะ เป็นการเขียนบทความโดยใช้แผนภาพความคิด นักเรียนสังเกตดูนะคะ ว่าในแผนภาพความคิดจะมีประเด็นสำคัญ แล้วเราก็นำประเด็นสำคัญในแผนภาพความคิดไปหาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วนำข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดมาเขียนเรียงต่อกัน โดยใช้คำเชื่อม เชื่อมประโยค เชื่อมข้อความเหมือนนิทานเลยค่ะ แต่ว่าการใช้สำนวนภาษาของนิทานกับการเขียนบทความอาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ ลองดูตัวอย่างที่คุณครูนำมาแสดงให้ดูเลยค่ะ เป็นไงคะสำหรับตัวอย่างที่คุณครูนำมาแสดงให้นักเรียนดูทั้งสองตัวอย่าง คุณครูคิดว่านักเรียนของคุณครูเป็นคนเก่ง มีความสามารถต้องทำได้แน่ๆค่ะ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ